สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะ ออกมานั่ง เห่าข้าวข้างนอก เพราะวันนี้จะมาฉลอง 100 ซับค่ะ ดีใจมาก ก็เลยว่าเอานะ ออกมานั่ง เห่าข้าวข้างนอกละกัน นี่วันนี้นะคะ จะมาทำง่ายๆ ไม่ได้ยาก จะมาตำถั่วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ถั่วฝักยาว แต่เป็นถั่วลันเตาอ่ะ เป็นถั่วหวานที่นี่อะค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาตำแล้วก็มาทานไปด้วยกันนะคะ จริงๆถ้าถามว่าโหได้100ซับจะดีใจอะไรขนาดนี้ แต่ก็จะบอกอีกนะคะว่ามันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคะ เราจะทำยังไงล่ะให้มีคนติดตามเราเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูเรามีความสุข โทรบอกคุณป๊าว่าคุณป๊าได้100ซับแล้วนะ คุณป๊าบอกดีใจจังเลย วันนี้ต้องฉลองแล้ว เปิ้ลฉลองก่อนแล้วกัน ป๊ากลับช้าวันนี้ <laughs> เจ๋แล้ว <laughs> เอามา เอาไก่วางก่อน เดี๋ยวโชว์ให้ดู มา ดูอีกหนึ่งรอบ น่าทานไหมคะ มาค่ะ ทานไปด้วยดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อย นี่แบบ น้ำส้มอะนะคะ มันเป็นน้ำส้มแบบหัวน้ำส้มอะเอามาผสมกับน้ำแช่ตู้เย็นเอาไว้ อร่อยเลยอะค่ะ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉลอง 100 ซับ อันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ ถ้า ขึ้นไปอีกเมื่อไหร่ก็ฉลองกันไปเรื่อยๆล่ะค่ะ นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ก็อยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดู อยากให้ทุกคนมีความสุข นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด